สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจอรุณสวัสดิ์เกษตรไทยไบโอครับผม เพจทางด้านพึ่งพาตัวเองและ การใช้จุลินทรีย์ครับครับพี่น้องวันนี้กสิผ้าขยายเสือจุลินทรีย์อรุณสวัสดิ์ครับผมจุลินทรีย์อรุณสวัสดิ์นั้น ใช้ประโยชน์อยู่สามด้านนะครับผมคือนำเฮ็ดไอ ของกินครับผมนำเฮ็ดของใส่และก็ด้านการเกษตรครับผมก่อนที่เราจะพาไปเฮ็ด สามด้านนั้นนะครับเราต้องขยายเชื้อจุลินทรีย์อรุณสวัสดิ์ก่อนนะครับผม จากแบบน้อยๆครับผมหนึ่งช้อนเนี่ยขยายเป็นยี่สิบลิตรร้อยลิตรหรือพันลิตรครับผม การขยายนะครับ เชื้อจุลินทรีย์อรุณสวัสดิ์นั้น ก็ใช้อาหารจุลินทรีย์ ก็สิมีโกโก้นะครับผงโกโก้นะฮะ น้ำมะพร้าวนะครับน้ำ น้ำอ้อยนะครับผมขันไผ่ไก่ยังไก่ใส่ตรงนั้นนะครับผมครับผมของผมนี่ หาผงโกโก้ได้ง่ายครับผมผมก็เลยใส่ผงโกโก้ในการขยายครับผม ไปดูไปเบิ่งวิธีการขยายแล้วก็นำมาใส่ กันเลยครับผม ไปดูเบิ่งกันเลยครับ จุลินทรีย์อรุณสวัสดิ์และผงโกโก้ จุลินทรีย์อรุณสวัสดิ์รุ่นแรกใช้เวลา สิบห้า วันในการขยาย ปัจจุบันใช้เวลาแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นในการขยายเชื้อ มันเยี่ยมมาก ผ่านไป สิบห้า วันนะครับ ผมยังเป็นรุ่นแรกอยู่ พร้อมใช้
But I just say,
That
as I just happened to be waking, and I saw the pink.
Remember we found a some uh, I'm like, that, you know that little furry thing?
It's
We still go but uh, what was it one time?
And now you have
คนรุ่นปัจจุบันแปลก ทำลายธรรมชาติและหันมาใช้สารเคมีทำให้สิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป อาหารเปลี่ยนไปมีผลต่อพันธุกรรม ทำให้พันธุกรรมของคนเราเล็กลง คนตัวเล็กลงเล็กลง เราควรหันมาดูแลสิ่งแวดล้อม ทำให้ร่างกายแข็งแรง เหมือนรุ่นสมัยก่อนๆ ดูภาพนะครับ คนสมัยก่อนตัวใหญ่ขนาดไหน ในป่าไม่มีใครให้ปุ๋ยมัน แต่มันยังงอกงามได้ เพราะว่าในป่ามีจุลินทรีย์ท้องถิ่น ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ นี่เป็นการคืนจุลินทรีย์สู่ธรรมชาติแบบง่ายๆ ของสายอรุณสวัสดิ์ นี่ก็เริ่มการเตรียมดินปลูกผักของผมนะครับ พึ่งพาตัวเองแบบคนเมืองและคนอยู่ต่างประเทศ